สวัสดีค่ะ พบกับพี่นุ้ยนะคะในอังกฤษติดหนังค่ะ แล้ววันนี้นะคะพี่นุ้ยจะมาพูดถึงหนัง 2 เรื่องนะคะ นั่นก็คือสัปเหร่อนะคะกับ itlivesinside นะคะ ซึ่ง 2 เรื่องนี้นะคะมันถูกจัดอยู่ในตระกูลของ horror นะคะ ก็คือเป็น หนังสยองขวัญนะคะ แต่จริงๆแล้วอะค่ะสำหรับเรื่องของสัปเหร่อนะคะสัปเหร่อพูดถึงภาษาอังกฤษนิดนึงนะคะ เราจะใช้ภาษาอังกฤษว่า undertaker นะคะ undertaker อันนี้มันจะแปลว่าสัปเหร่อนะคะ แต่ว่าถ้าเราซื้อตั๋วหนังเนี่ย เราจะเห็นที่หน้าตั๋วมันเขียนเป็นภาษาคาราโอเกะแบบว่า SUP แบบว่าอารมณ์สัปเหร่อเขียนเป็นภาษาคาราโอเกะอย่างนั้นนะคะ อันเนี้ยกลับมาที่เรื่องของสัปเหร่อกันบ้างนะคะ ก็คือว่ามันไม่น่าจะจัดอยู่ในตระกูลของหนัง horror หรือว่าสยองขวัญนะคะ เพราะจริงๆแล้วมันน่าจะอยู่ในหมวดของ comedy มากกว่า ดังนั้นถามว่าเป็นหนังที่มีกระแสเนาะกำลังมุ่งหน้าสู่หลายร้อยล้าน แต่ว่าถามว่า ใครเอ่ยที่ดูสัปเหร่อแล้วจะผิดหวังก็คือคนที่ดูแล้วจะผิดหวังนะคะ ก็คือคนที่แสวงหาความน่ากลัวความสยองขวัญนะคะ คืออาจจะไม่ได้จากหนังเรื่องนี้เลย หนังเรื่องนี้มันจะออกแนวตลกอะค่ะ แล้วก็แบบสะท้อนพิธีกรรม คือจะเห็นความเชื่อของชาวบ้าน ความคิดความเชื่อของคนอีสานอะไรประมาณนี้นะคะ คือดูแล้วแบบเป็นหนังประเภทเบาสมอง แล้วก็แบบมีแง่คิดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าแสวงหาความน่ากลัวอย่างพี่นุ้ยอย่างเงี้ย แสวงหาความน่ากลัวใช่ไหมก็อาจจะดูแล้วไม่ค่อยมันไม่ค่อยได้รับความรู้สึกนั้นนะคะ แล้วก็ มันเป็นหนังแนวตลก นั่นหมายความว่าถ้าใครไม่ชอบหนังประเภทตลกเนี่ยก็อาจจะไม่ชอบเรื่องนี้นะคะ นี่ก็คือเรื่องของสัปเหร่อก็เลยอยากจะบอกว่าเวลาจัดประเภทหมวดหมู่หนังก็ไม่รู้เขาจัดยังไงนะ แต่ว่ามันไม่น่าอยู่ในตระกูลของ horror นะคะทุกคนสำหรับเรื่องที่2นะคะก็คือ itlivesinside นะคะ ก็คือมัน สิงอยู่ในร่างเราเนี่ยแหละนะคะ อันนี้คือแปลจาก ตัวของชื่อเรื่องนะคะ คือหนังเรื่องนี้เค้าโครงของหนังการเริ่มต้นมันดีนะคะ ก็คือเป็นการเริ่มต้นพูดถึง ปีศาจหรือว่าสิ่งชั่วร้ายในความเชื่อของฮินดู ซึ่งหนังมันก็แบบมีประเด็นอะไรให้เล่นนะคะ แล้วก็พูดถึงเรื่องของ cultural clash นะคะ ก็คือการปะทะกันระหว่างวัฒนธรรม คืออันเนี้ยมีความน่าสนใจตรงที่เป็น วัยรุ่นที่เป็นอินเดียแล้ว เข้ามาอยู่ในสังคมของอเมริกัน เขาก็แบบอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะเข้าไปอยู่กับสังคมเพื่อนให้ได้ เนี่ยมันมีความน่าสนใจ แต่พอเข้าไปที่ถึงตอนการดำเนินเรื่องจริงๆอะค่ะ จากเค้าโครงเรื่องที่จุดเริ่มต้นที่มันดีๆเนี่ย แต่มันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันแบบไม่สมเหตุสมผลน่ะ ก็ ทำให้หนังมันคือมันน่าจะทำได้ดีกว่านี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคำเคลมว่าเฮ้ยมาจากผู้กำกับ Get Out อ่ะขอโทษขอโทษมันไม่ใช่ผู้กำกับนะ มันเป็นทีมผู้สร้างเดียวกับ Get Out นะคะ ก็ซึ่งอย่างที่บอกค่ะ คือ Get Out เนี่ยเป็นหนังหักมุมในระดับตำนาน คือมีความสยอง คือถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่ายังไม่เคยดูเรื่องนี้นะ ก็ขอบอกว่าต้องไปตามดูเลยนะ เพราะว่าสนุกจริง ๆนะคะ คือพอเราได้ยินคำว่า Get Out เนี่ยมันเป็นหนังหักมุมในระดับตำนานไง เราก็เลยมีความรู้สึกว่าคาดหวังกับหนังเรื่องนี้ค่อนข้างมากทำให้ผิดหวังอีกแล้วค่ะ เมื่อมีการคาดหวังที่มากเกินไปนะคะ ก็เลยจบด้วยความที่แบบว่าผิดหวัง แต่ว่าโดยรวมๆก็คือเป็นหนังที่แบบพอจะดูฆ่าเวลาได้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยอยากจะบอกว่าเออจริง ๆ หนังบางเรื่องอะจุดเริ่มต้นของมันดี มันเหมือนมี ingredients คือมีส่วนผสมที่วัตถุดิบตั้งต้นอะมันดีแล้วแหละ แต่มันขาดอะไรอีกนิดนึง แล้วหนังมันก็จะแบบเออ มันก็จะเป็นหนังคุณภาพแล้วอะก็เลยแบบแอบเสียดายนิดนึงนะคะสำหรับเรื่องของ It Lives Inside นะคะ ก็ถ้าใครที่แบบว่า เออชอบแนวไหนเนาะชอบแนวตลกก็ไปดูแบบสัปเหร่อได้มันเบาสมองนะคะ หรือถ้าชอบแนวน่ากลัวน่ากลัวแล้วแบบว่าเออก็ถ้าไม่คาดหวังอะไรมากนะ ก็สามารถไปดูเรื่องนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับ It Lives Inside นะคะ ก็พบกับพี่นุ้ยได้ใหม่นะคะ ในอังกฤษติดหนังค่ะสำหรับวันนี้พี่นุ้ยไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ